สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์ฝุ่นเงิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง โรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเก้า คน นักเรียน สองร้อยห้าสิบแปด คน ตั้งอยู่บนพื้นที่ สี่สิบเก้า ไร่ สอง งาน โรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย บริหารจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ตามหลักธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ของชุมชน โรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย แปด จุดเน้น โรงเรียนคุณภาพ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพัฒนาโรง โรงเรียนหลักและโรงเรียนเครือข่าย ให้เกิดคุณภาพต่อผู้เรียน สร้างความมั่นใจให้กับชุมชนผู้ปกครอง และเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่มีคุณภาพของชุมชนต่อไป
ด้านที่ หนึ่ง ความปลอดภัย โดยได้ดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย ภายใต้จุดเน้นจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง โรงเรียนไฉไล ปลอดภัย มีคุณภาพ มีการเข้าร่วมอบรมระบบ เอ็ม โอ อี มีการซ่อมแซมปรับปรุงอาคารเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และส่งเสริมให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันทางสังคม พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ ด้านที่สอง ระบบประกันคุณภาพ โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานแต่ละด้าน ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษา มีการรายงานและประเมินตนเองของสถานศึกษา ด้านที่สาม หลักสูตร มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning บูรณาการทุกกลุ่มสาระวิชา เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน สร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียน หลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อมุ่งสร้างเยาวชนให้เป็นต้นกล้าแห่งความดีของชุมชน ด้านที่ สี่ การพัฒนาครู มีการจัดทำข้อมูลประวัติการผ่านการฝึกอบรม จัดทำเป็นสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้ครูมีการอบรม พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยี เพื่อช่วยในการจัดการเรียนการสอน ด้านที่ ห้า ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นอกจากการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนหลักแล้ว ยังมีการนำนักเรียนจากโรงเรียนเครือข่ายจำนวน สี่ โรงเรียน มาจัดการเรียนการสอนเพื่อใช้ทรัพยากรร่วมกัน โดยจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาไทย วิชาเทคโนโลยี และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ หก ด้านการวัดและการประเมินผล มีการวัดและประเมินตามสมรรถภาพและสภาพความเป็นจริง ใช้เครื่องมือที่หลากหลาย มีการใช้โปรแกรมรายงานการเรียนแบบออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองสามารถตรวจสอบการเรียนด้วยตนเอง ด้านที่ เจ็ด ด้านการนิเทศและกำกับติดตาม มีการรายงานผลการจัดทำโครงการอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของการเรียนรวมกับโรงเรียนเครือข่ายที่มีการนิเทศกำกับติดตามจากนายสำราญ ศรีจันทร์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง และนายประวิทย์ เหมธุรินทร์ ประธานศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ สิบสอง ด้านที่ แปด ด้าน Big Data โรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย มีการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลข่าวสารเพื่อเรียกใช้ และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์หลากหลายช่องทางได้แก่ เว็บไซต์ของโรงเรียน จดหมายข่าว ไลน์กลุ่มผู้ปกครอง และเฟซบุ๊ก
และในอนาคตนอกจากโรงเรียนบ้านหนองแวงประชาราษฎร์อำนวย จะเป็นโรงเรียนที่ไฉไลปลอดภัย มีคุณภาพ โรงเรียนของเราก็ยังจะมีหอประชุม อาคารฝึกงาน อาคารอนุบาล เพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอนในอนาคต ขอบคุณท่านคนชัย ชุมปัญญา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สกลนครเขตสอง ที่มอบนโยบายจุดเน้นของโรงเรียน ดิฉันรู้สึกดีใจที่ได้มาเรียนโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนแห่งนี้ให้โอกาสในการเรียนรู้มากมาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ